MimiThe เกม สวัสดีค่ะ วันนี้เขาก็จะมาเล่นเกมผีนะคะ ก็คือวันนี้เขาก็จะมาเล่นเป็น ด่าน ด่านมือใหม่ก่อนนะคะ เราจะเป็นเราจะเล่นเป็น อี พี ต่อต่อไปนะคะ ส่วนด่านนี้เราก็จะ เอ่อ ไปเจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่งนั้นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากนี้นั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับนานมามาก เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว แต่คลิปนี้นะคะเราจะไม่คุยอะไรมากนะคะ <laughs> เคย วันนี้นะคะก็คือเราเจ็บคอนิดหน่อยค่ะ แล้วก็แบบอาจจะไม่คุยอะไรมากนะคะ ก็ ก็จะก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่เราไม่ได้คุยอะไรมากค่ะทุกคน คลิปเราจะเล่นแค่สามถุงเงินเองนะคะ พอดีว่า ถ้าเราเก็บเลขอันนี้นะคะ เป็นรหัสสี่อันพอดีนะคะ ก็จะได้กุญแจชั้นบนค่ะ แล้วเราก็จะสามารถปลดล็อกห้องใต้ดินด้านล่างได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะเล่นแค่ห้านะคะ พอดีว่าเรา เอ่อทำธุระสักครู่ค่ะ ก็เลยคิดถึงน้องๆนะคะ เลยทำคลิป โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่แล้วนะคะ กดไปกันเลย เย้ ไม่ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วย ผมไม่ มั่นใจว่ามั่นใจแน่ สถานีควรถูกทิ้งร้างนี่ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่ร้องเรียกผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงดี โอ้ บ๊ายบาย เย้ ตอนนี้เราก็เล่นผ่านด่านนี้ไปแล้วนะคะ ด่านมือใหม่ค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งโหลดหรือว่าเพิ่งเออเพิ่งไปอัปโหลดใหม่นะคะ ก็อาจจะยังไม่ อาจจะไม่ยังไม่รู้วิธีการเล่นนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ บ๊ายบาย ก็ ถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ก็กดกระดิ่งติ๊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 งนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่ทำอะไรอีก หรือว่าอยากให้พี่เล่นด่านไหนด่านใดทำอะไรแล้วก็แบบยังไงก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย